ครับ มื้อนี้ก็ออกมาหาล่าต่อมื้อนี้ กับนายพรานนี่ นี่นายพราน <laughs> พรานใหญ่นี่
มันสิเป็นจังได๋
เออ เป็นจังได๋ เดี๋ยวต้องคอยเบิ่ง
ติดตามไปเรื่อย
เออ ติดตามไปเรื่อยๆ
นี่นะก็โอ้ย เขาก็บ่
ยัง โอ้ เข้ามาในป่าเน็ตบ่มีเลย
โอ้ย ก็สิบ่มี
ป่า
ป่าภูโนวะ
ป่าภูโน
ทันได้ลงไลฟ์สดเลย
มันบ่มีเน็ต <laughs> คลื่นบ่มีอีกเนี่ย บ่มีจักขีดเลยเนี่ย
แต่ก่อนยังลงนะ
ก็นั่นแหละ ถ่ายไว้ ค่อยไปตัดต่อ ป่ายาง
เห็นแม่ต่อมันบ่ถ่ายบ่ทัน
เออ ตาย <laughs> ป่าก็ฮก ฮกเนี่ย พอเห็นแม่ต่อว่าตายบ่ทันเด้ <laughs> มันอยู่ไกลเนาะ
ที่สองแม่งมา
คือสิฮังหน่อย
บ่น้อย บ่น้อยพุ้นน่ะ แม่มันหลาย
เห็นฮังแล้วบัดนี้
แม่มันหลายอยู่เนี่ย
เห็นหม่อง
นี่มันปลายเล็บแมวไปหมดเลย
เออ
ปั๊บลงก่อนจะสี่บ่
นั่นน่ะ นั่นน่ะ เห็นบ่นี่ปลายเล็บแมว มันบ่น้อยนี่ มันลังลงหลายหรอก
เออ
มันอยู่สามแม่
อยู่หั่นล่ะติ
อยู่หั่นเลย นั่นขึ้นนี่แล้ว
โอ้ เห็นฮังแล้วบัดนี้
ขึ้นนี่แล้วนั่น
เอามีดแล้วถางเข้าไปแล้ว
มีดมัน
เอา โอ้
เอามีดมา
ไปเด้อ ผู้ชำนาญเข้าไปก่อน <laughs> จะต้องให้นายพรานเข้าไปก่อน
มันบินมาทางนี้สองแม่ว่ะ เลยมาลักมัน
นี่เห็นจุดแล้ว เห็นจุด
ลงทางใต้
ต้องกลับไปจุด
เออ เดี๋ยวเข้าไปลุยฮังต่อแล้วบัดนี้
เขาบ่ได้อยู่
เออ กันแม่นพี่น้องมากับตัวไว้ตัวมัน เอา มือกล้องอยู่ข้างหลัง มือกล้อง โอ้ คือฮกเด้อ แม่นมีแต่หนามบาดนี้
ดงนะครับเด้อนี่มึง สิมาใส่เกิบอันนี้
โอ้ย เกือบ <laughs> เกิบบูทบ่มีแล้ว
มึงตายบ่แค่ฮอดทางนี้นี่
<laughs> ยังว่าอยู่นี่
นี่ นี่ลงเขานี่เนาะ ลงเขานี่ หาเข้าไปก่อน
บาด ฮกกักฮกแน่ <laughs> เออ ออก โอ้ย <laughs> เดี๋ยว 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 โอ้ ต้นเล็บแมว หนามหลายเด้อ นี่เด้อ หนาม นี่ ฮกคักต้อง
ฮกตัวถางไง
โอ้ ถางเข้าไปบัดนี้ หนามเล็บแมวก็พอหนามเล็บแมว
ดงดง มันบ่แม่นเล็บแมวเด้นี่
อิหยังล่ะ
จักหนามมันเนี่ยหรอก
จักหนาม <laughs> สารพัดหนาม
เอาไปหั่นกันโล่งหรอกวะนั่น ปั้นละเบิ่งนำ มันจะเทียนหั่ง
เตียนหั่งนี่แตกวืนเนอะ
ทางไปดีๆ ก็หันมันเลย โอ้ย
<laughs>
ว่าที่รุ่นมันสิมาได้หนามทั้งนั้นเลย
<laughs> ฟาดเงี้ย ฟาดเงี้ย โอ้ ลุยน้ำเข้าไปตัวนี้
น้ำคือเลิกแต่คน
อ๋อ ไม่เข้าไปฮอดฮังเนาะบาดนี้เนาะ
โอ้ ฮอดมันจะถ่ายบ่เห็นเนาะ บ่เลิกดอก นี่รอนี่ละ แต่ว่ามันหาเป็นต่อตั้ง
เอา ให้นายพรานเข้าไปก่อน
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เข้าไป เข้าไป โอ้ โอ้ เขามาถ่ายคลิปแบบว่ายากลำบากที่สุด
โอ้ย ก็ต้องมีตัว
โอ้ย ก็ฮังน้อย
ฮังน้อย เดี๋ยวเฮาเข้ามาเบิ่งเฮามื้อนี้
โอ้ย ต้นไหนล่ะสิ
หาเบิ่ง หาเบิ่ง
เซ่
นี่ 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 นี่
โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้วนั่นน่ะ โอ้ ฮัง เห็นแล้ว ฮังต่อ
ฮะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเรา
ฮังต่อแล้ว นี่ แต่มันย้อนแสงจักหน่อย ฮังบ่ใหญ่ปานใด โอ้ แม่นกำลังบินออกกัน
มันใหญ่นะ
เดี๋ยวๆ โนด เข้าไป เข้าไป
เดี๋ยวๆ
เดี๋ยวออกไปหาเอาไม้ก่อน
ไม้ก่อน
หาไม้เฮ็ดหยัง
อุ้มเอาเลย
<laughs> อุ้มเอา <laughs> อุ้มเอาไปเลย นี่เป็นฮัง <laughs> เอาจังใดล่ะบัดนี้
ไฟขีดแล้วก็ขอเอาเลย
อ๋อ แม่มันบ่แตกวืนออกบ่
แตกกะยามันอยู่ไสอยู่มัน
อ๋อ
อยู่มันว่า
ไปใส่น่ะ
หาเบิ่งไม้ มีฮังอยู่นำ
โอ้ อยู่ป่าฮกคัก ทางมือมันย้อนแสง เราเหลียวบ่ค่อยเห็น
ถ่ายทางบ่มีแสงตั๊ว
มันบ่ได้ เฮาอยู่ในที่อึมครึมอะ
ต้องเว้นตั๊ว เปิดแสงได้ไหม
เออ เดี๋ยวเห็นอยู่ แต่มันย้อนแสงจักหน่อย <laughs> เอาไปนั่งเซาเมื่อยอยู่พุ้นติบัดนี้ แมงมุม แมงมุม
ยังเนี่ย
แมงมุมบ่ ตัวบักใหญ่
โอ้ย ยามันก็ตาย
เออ ใหญ่คักว่ะ ตอนนี้ก็คือถ้าเขาตัดไม้มาเอาจุดไฟลนฮังอยู่ เออ นี่ก็เป็นเทื่อแรกของผมที่มาต่อ <laughs> ป่าฮก เขามาแบบยากลำบากจักหน่อย ยืนแช่น้ำโดนๆ ก็จะเสียวตีนอยู่เนี่ยเลยนะ ทางเขาต้องค่อยๆ เดี๋ยวเทือนฮังต่อ โอ้ หนามกะหลายครับ ตอนนี้ก็นายพรานกำลังจัดการ <laughs> ต่อไม้ จุดไฟลนฮัง <laughs> กำลังเตรียมผ้าอยู่
ได้มันเหรอ
เอา เบิ่ง นายพรานเขาจะลน <laughs> ฮังต่อแล้วบัดนี้ <laughs> ฮะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวๆ โอ้ <laughs> ติดง่าไม้
เป็นปากกัน
ไม่บังแล้ว
เอ้า
ที่ไหนวะ
กำลังหาฮู กำลังหาป่องออก ป่องออก มีป่องเดียวนะ
ใต้ใบไม้ล้นคือใต้ใบไม้เลยวะ
เอาแล้ว ล่นแล้วบัด
ไม่รู้ว่าคักมันไม่ได้เผา
ไป โอ้ย มันสั่นนี่
ครับ ล่นแล้วครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้กำลังล่นครับ ตอมันจะมีป่องออกทางเดียว
บ่ถือ ขอบ่ถือ ของเท่า โอ้ย คือบ่ได้ขึ้นแกะเอาซะบ่
อยู่แม่มันบ่ ครับ เอาเลย เดี๋ยวครับ เอาเลย เดี๋ยว
ครับ
มันสิบ่ไหม้มือบ่ กระยามันบ่แตกหรอก มันอยู่สูง เออ เอา
เนี่ย ล่นแล้ว
โอ้ย มีดเลย เอาถุงยางมาไหม
ถุงไปใส่ เอา เอา <laughs> ข้างาใหม่ <laughs> ครับ กำลังเก็บเอาฮังต่อ โอ้ ไว้ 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 ระวังเลย <laughs> บ่แม่นบ่ บ่มีหยังเนาะ ไม่มีอะไรในกอไผ่
บรรยายเป็นภาษาไทยครับ
บรรยายเป็นภาษาไทยครับ กับวันนี้เราก็มาเอารังต่อนะครับ ตามล่าหารังต่อ <laughs> ตอนนี้รังต่อก็ได้หล่นลงมาแล้ว
ไฟ ไฟ ไฟ
โอ้
ไฟหน่อยใส่หลัง ไฟหน่อยใส่หลังนะ
ออกไปแล้ว มันออกไปแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 แม่มัน
ไฟ ไฟตัวนี้
ไฟ
ไฟบ่ย่อยอยู่นี่
เอ้ย ไฟย่อย เบิดไป
เบิดไป
เบิดแล้วนะ บ่เห็น
นี่
ไป
มีด
มีด มีด
มีดมึงถางเอาไปนะ
เอา หามีดบ่เห็น
มึงถางเอาไปนะ
นี่มีดนะ
โอ้ย เออ ได้แล้ว ได้แล้ว บาดนี้ ไป
เอาฮังใหม่บาดนี้
เอาฮังใหม่ ฮังนี้จัดการจูดเลย จับจูด จับจูดอย่างเดียว
เออ มันเห็นบ่ล่ะ ฮังต่อมันคืออยู่มืด
เห็น
เออ
โอ้
มันหยังอยู่นี่
ก็ <laughs> หนามหลาย โอ้ ทางออกก็ยากดี มีแต่หนาม เฮ้ย น้าเอาฮังมาเบิ่ง มาบรรยายทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ทั้งเว้าไทยทั้งเว้าลาวติ นี่ได้แล้ว
ผลงาน
ผลงานเมื่อกี้มีฮอดแม่กิแม่อ่อน
โอ้ย น้องใส่ถุงไข่
มัดดีๆ เด้อ สำหรับหน้ารถนี่ มัดดีๆ นำมาหา
<laughs> นำอยู่หน้ารถ <laughs> ได้ฮังแรก
โอ้ย ผลงาน
เดี๋ยวก็จะได้ไปหาฮัง ฮังต่อไป
ฮังต่อไปฮังใหญ่กว่านี้
ฮังต่อไปต้องฮังใหญ่กว่านี้ มัน
กินน้ำของมันให้
นะ เดี๋ยวไป แล้วก็ค่อยติดตามกันต่อไปครับ